สวัสดีจากช่อง MindPowerSpace ค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังมีความสัมพันธ์ที่ toxic หรือกำลังคบกับ narcissist อยู่หรือไม่ บางคนเพิ่งรู้ตัวว่าพวกเขาถูกหลอกให้รัก เมื่อคนรักที่เคยมีเสน่ห์ของพวกเขากลายเป็นคนบงการ บิดเบือน และต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีกว่าจะรู้ว่าคู่ของพวกเขาเป็น narcissist หรือคนหลงตัวเองแบบ toxic และวันนี้ทางช่อง MindPowerSpace จะมาบอกสัญญาณเตือนล่วงหน้า เพื่อช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ที่เป็นอันตรายเหล่านี้แต่เนิ่นๆ เพื่อมาเสริมพลังความคิด เพิ่มความรู้และรู้ทันเกม ลักษณะของการหลงตัวเองแบบ toxic มีอยู่หลายระดับ ตั้งแต่เล็กน้อยไปจนถึงขั้นรุนแรง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญสำหรับรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดีก็คือ ความรู้สึกปลอดภัย ซึ่งคุณไม่สามารถมีความรู้สึกปลอดภัยได้ ถ้าหากปราศจากความไว้วางใจ ความเคารพ และความเมตตา มาดูสัญญาณเตือนที่สำคัญนะคะ เราเรียกว่าระยะทุ่มเทหรือ Love Bombing โดยที่ Narcissist จะทำให้เหยื่อรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความรัก ความห่วงใย ความใส่ใจ ให้ของขวัญเพื่อให้ได้รับความไว้วางใจอย่างรวดเร็ว โดยมักจะแยกคุณออกจากเพื่อนและครอบครัว และมุ่งเป้าไปที่การควบคุมและการบงการ Narcissist เป็นบุคลิกที่ชอบควบคุมและบงการ พวกเขาไม่สามารถมีความรักที่แท้จริงได้ เพราะความรักเกี่ยวกับการเอาใจใส่ผู้อื่น คำนึงถึงความต้องการและการตัดสินใจของพวกเขา และ Narcissist ไม่สามารถสนใจใครเลยนอกจากตัวเอง แต่พวกเขาสามารถแกล้งทำได้สักพัก เพื่อทำให้เหยื่อรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความรัก ความห่วงใย ใส่ใจ ให้ของขวัญ จริงๆ แล้ว Narcissist ต้องการให้คุณตกหลุมรักพวกเขาให้เร็วที่สุด เพราะพวกเขาไม่สามารถสวมหน้ากากได้ตลอดไป และพวกเขารู้ว่าถ้าสามารถทำให้คุณผูกพันได้ ก็จะควบคุมและบงการคุณได้ง่ายขึ้น และโอกาสที่คุณจะจากไปก็น้อยลง เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงมีเสน่ห์ขี้เล่น และมีความลึกลับให้คุณอยากรู้ในช่วงแรกๆ แต่สิ่งเหล่านี้หลายคนชื่นชอบและมักตกหลุมรักอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ หากคุณชอบใครสักคนหนึ่งและพวกเขาให้ความสนใจคุณ คุณจะลดระดับความระมัดระวังตัวลง และเปิดใจรับพวกเขาอย่างเต็มที่ คุณจะบอกจุดอ่อนตัวเอง บอกความลับ ความไม่มั่นคงในจิตใจ และความฝัน ความตั้งใจของคุณออกไป เพราะลึกๆแล้ว คุณโหยหาใครสักคนที่คุณรู้สึกผูกพัน และต้องการใกล้ชิดกับพวกเขา ในตอนแรกนั้น Narcissist จะฟัง พวกเขาจะทำเหมือนอยู่ในจุดเดียวกับคุณ ทำตัวเหมือนใส่ใจ พวกเขาอาจจะเริ่มพูดว่า ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลย พวกเราเหมาะสมกันมากเลยนะ และพวกเขาจะมอบของขวัญให้กับคุณ และจะรักคุณในแบบที่คุณบอกพวกเขาไป ว่าคุณอยากมีความรักแบบไหน และถึงตอนนี้ narcissist จะเริ่มแยกคุณออกจากเพื่อนและครอบครัวของคุณ แล้วจะบอกคุณว่า คุณไม่ต้องการใครหรอก คุณมีผมอยู่แล้วนะ เราเกิดมาเพื่อกันและกัน ส่วนตัวคุณเองคุณก็คิดว่า ฉันพบ soulmate แล้ว ฉันพบคู่แท้ของตัวเองแล้ว มีคนที่มองเห็นคุณค่าของฉันจริงๆ ฉันคิดว่านี่คือคู่ชีวิตของฉันแล้วแหละ ถึงเราจะเจอกันแค่2 สัปดาห์เท่านั้นก็ตาม มันคงเป็นพรหมลิขิต มันคงเป็นรักแรกพบแหละ แล้วปัญหาก็เกิดตอนที่คุณเริ่มเทหมดใจ ย้ายไปอยู่กับเขา narcissist จะค่อยๆถอดหน้ากากออก แล้วเริ่มดูหมิ่นคุณ บงการคุณ ปั่นหัวคุณ พวกเขาเริ่มอิจฉา แล้วกล่าวหาว่าคุณนอกใจ พฤติกรรมของพวกเขาเริ่มไม่สม่ำเสมอ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แล้วพวกเขาค่อยๆทิ้งคุณไป เริ่มทำให้คุณอับอาย โดยพูดประมาณว่า ฉันคิดว่าคุณฉลาดกว่านั้นนะ ผมคิดว่าคุณฉลาดกว่านั้นนะ พวกเขาเริ่มไม่ฟังสิ่งที่คุณพูด แล้วกล่าวหาว่าคุณเรียกร้องมากเกินไป คุณไม่มีเหตุผล พวกเขาเริ่มทำให้คุณรู้สึกสับสน โดยการเพาะเมล็ดพันธุ์ในใจของคุณ ว่าคุณไม่ควรเชื่อความคิดของตัวคุณเอง เขาอาจจะพูดว่า ผมว่าความทรงจำของคุณแย่มากนะ สิ่งนี้เราเรียกว่า gaslighting นะคะ พวกเขาสามารถทำให้คุณเชื่อว่า บางทีคุณอาจจะจำผิดไป และถ้าคุณเริ่มพึ่งพิงพวกเขาแล้ว พวกเขาสามารถควบคุมหรือบงการคุณได้อย่างง่ายดาย สร้างความไม่สมดุลของพลังงาน ค้นหาวิธีครอบงำคุณด้วยคำพูดหรือการกระทำ พวกเขาไม่ได้กังวลว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร ไม่ให้คุณค่า หรือไม่ให้ความสำคัญกับคุณ แล้ว narcissist จะเรียกคุณว่า คุณเป็นคนเรียกร้องมากเกินไป มีพวกเราหลายคนที่ตกหลุมพรางพวกนี้ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว คุณมักตั้งคำถามกับตัวเอง คุณไม่คิดว่ามีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับพวกเขา คุณเริ่มคิดว่ามีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับตัวเอง แต่ความจริงก็คือสำหรับบางคนนั้น อาจมีบาดแผลทางจิตใจในอดีต จิตใต้สำนึกของคุณเลยทำงานโดยไม่รู้ตัว เพื่อชดเชยความรัก ความสนใจที่คุณต้องการมาทั้งชีวิต คุณอาจจะเคยชินกับการถูกละเลย ถูกกดขี่ ไม่ให้มีสิทธิ์มีเสียง ดังนั้น ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าสถานการณ์มันดูแปลกๆ แต่คุณก็รู้สึกคุ้นเคย เพราะอาจเคยถูกกระทำแบบเดียวกันในอดีต ซึ่งหมายความว่า สมองของคุณไม่ได้มองว่ามันเป็นสัญญาณอันตราย แล้วคุณเริ่มพยายามสานสายสัมพันธ์ใหม่ เพื่อให้ได้รับความรักและความสนใจกลับคืนมาอีกครั้ง คุณกำลังพยายามกลับไปสู่ช่วง Love Bombing ช่วงที่เขาทุ่มเทความรัก ความเอาใจใส่ให้กับคุณ โดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นเกมที่คุณไม่มีทางชนะ พวกเขาจะบอกคุณว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าคุณรักพวกเขาจริง คุณจะต้องทำ 1 2 3 แต่แม้ว่าคุณจะทำแล้ว พวกเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ แล้วบอกว่าคุณเรียกร้องมากเกินไป หรือคุณคาดหวังความรักจากพวกเขามากเกินไป แล้วจะเริ่มใช้ความอ่อนแอ และความรู้สึกที่ไม่มั่นคงของคุณกับตัวคุณเอง เพราะ narcissist อยากให้คุณรู้สึกไร้ค่า ไร้พลัง มันเป็นวิธีเดียวที่พวกเขาจะสามารถควบคุมคุณได้ แล้วเราจะหลีกเลี่ยงหลุมพรางนี้ได้อย่างไร ประการแรกให้มีสตินะคะ ให้เริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยความอดทน อย่ารีบร้อน แม้ว่าทุกอย่างจะดูสวยงามและดูดีแค่ไหนก็ตาม เพราะความไม่มั่นคงในจิตใจของคุณ อาจจะล่อลวงคุณให้ไป please พวกเขา ทำให้พวกเขาพอใจ หรือเร่งรัดทุกอย่างก่อนเวลาอันควร ด้วยการมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด แม้คุณจะรู้สึกว่ามันโอเค แต่การมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ร่างกายคุณจะปล่อยออกซิโทซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความผูกพัน และจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ข้อมูลนี้สำคัญนะคะ และเมื่อพวกเขาค่อยๆทำร้ายคุณ คุณก็ปล่อยผ่าน ยกประโยชน์ให้จำเลยโดยอัตโนมัติ และพยายามรักษาความสัมพันธ์ไว้ แทนที่จะถามตัวเองว่า ความสัมพันธ์นี้ยังดีอยู่ไหม ความสัมพันธ์นี้ยัง work อยู่ไหม ความสัมพันธ์นี้คุณยังต้องการอยู่ไหม ให้หลีกเลี่ยงหลุมพรางนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ การมีความรัก ความตื่นเต้น เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิต แต่อย่างไรก็ตาม ความไว้วางใจต้องการเวลา ปล่อยให้ความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาไป คู่ที่ดีควรให้เกียรติ มีความเกรงใจ มีน้ำใจ เห็นอกเห็นใจ ซื่อสัตย์ และเคารพขอบเขตของคุณ หากคุณไม่เคยมีโอกาสกำหนดขอบเขตความต้องการของคุณ หรือกำหนดขอบเขตความสบายใจ เพราะคุณกลัวที่คนอื่นรู้สึกไม่แฮปปี้ ให้คุณเริ่มทำตอนนี้เลยนะคะ เพราะถ้าคุณไม่ทำ คนอื่นจะทำและคุณจะทุกข์เอง อย่าละทิ้งความต้องการหรือตัวตนของคุณ เพียงเพื่อให้คนอื่นพอใจ การไม่กำหนดขอบเขตอาจนำไปสู่การถูกเอารัดเอาเปรียบ เพราะความสัมพันธ์ที่ดีหรือความสำเร็จใดๆก็ตาม มาจากการเตรียมพร้อมตั้งแต่แรก ไม่เพิกเฉยต่อสัญญาณอันตรายนะคะ และสุดท้าย Narcissist หรือคนหลงตัวเองแบบ toxic หรือคนที่ยังไม่มีภาวะความเป็นผู้ใหญ่ อาจไม่ยอมรับการกำหนดขอบเขตของคุณตั้งแต่แรกๆนะคะ โดยพวกเขามองว่ามันเป็นการคุกคามต่ออำนาจที่พวกเขาอยากจะมี ถ้าหากว่าคุณต้องการปกป้องตัวเองจริงๆ ให้สื่อสารขอบเขตความต้องการของคุณอย่างเปิดเผย อาจจะไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องนี้ในเดทแรก แต่ค่อยพูดเมื่อคุณเริ่มรู้สึกจริงจังมากขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ อย่างเช่น ฉันเคารพขอบเขตความเป็นส่วนตัว ไม่ชอบการโกหก ไม่ตะโกนใส่ ไม่กดดัน และฉันคาดหวังว่าคุณจะทำแบบเดียวกัน แนวทางที่ตรงไปตรงมานี้ จะช่วยคุณกันคนที่ toxic ออกไป และคนที่ใช่ คนที่เหมาะสม จะยอมรับกฎข้อนี้ แต่ narcissist หรือว่าคนหลงตัวเองแบบ toxic นั้น อาจจะไม่พอใจ และจะพยายามทำให้คุณรู้สึกอับอาย อยากจะให้ทุกคนคิดว่า ความสัมพันธ์ที่ดีและปลอดภัย มาจากการเคารพซึ่งกันและกัน มีความสมดุลของพลังงาน และใครก็ตามที่พยายามครอบงำคุณหรือบงการคุณ หรือควบคุมอำนาจทั้งหมดในความสัมพันธ์ ไม่ใช่เรื่องปกติ ดังนั้น หากคุณรู้สึกว่าตัวเองถูกครอบงำหรือรู้สึกไม่ปลอดภัย ให้ติดต่อพบผู้เชี่ยวชาญหรือจิตแพทย์ หรือคุยกับคนที่คุณไว้ใจ ขอบคุณที่รับชมรับฟังช่อง MindPowerSpace อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อมารู้ทันคนรู้ทันเกมไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ